วันนี้ก็เป็นวัน ที่ดีอีกวันหนึ่งของคนกีฬาสุรินทร์นะครับ ในช่วงเทศกาลงานช้าง
มาที่โกตงสเตเดียมครับภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิเขตสุรินทร์ครับมาชมเกมดาร์บี้แมตช์สุรินทร์ซิตี้ มาเยือนสุรินทร์โขงชีมูล FC ครับเดี๋ยวดู line up เซนเตอร์คู่เป็นนพดลกับทางด้านของสุรศักดิ์บุญจันทร์ ทางด้านแบ็คขวาเป็นชยางกูลครับมิดฟิลด์เป็นภูสิทธิ์กับทางด้านของสัก เกมเริ่มครับเป็นทางด้านเจ้าบ้าน ได้เล่นก่อนครับบุกจากซ้ายมือไปขวามือท่านผู้ชมครับ ถึงก่อนแต่บอลไม่ออก เก็บได้ที่มุมธง หาตัวช่วยอยู่เปิดมาตรงนี้โกเมนสังสมานันเข้าขวาข้างถนัดไม่ใส่เองให้อำนาจโอ้โห เสียของไปเลยโกเมนเอาละครับขึ้นมาตรงนี้ของชัยวัฒน์ปิตานังชัยวัฒน์มีความเร็วจี้ใส่แล้วขวาปั่นโค้งๆลูกนี้โอ้โหบอลมันเบาแล้วตรงตัวครับแม่ ได้จบครั้งแรกของชีมูลมาจากเจ้า ณัฐวุฒิเปิดที่เสาสองแล้วโอ้โหตรงนั้นนี่กลายเป็นทางด้านของ ตรงนี้สวยเลยครับเทิร์นบอลสวยมากแล้วอดิศรตรงนี้มีความเร็วป้ายมาต่อที่เกียรติยศเข้าขวาต้องใส่แล้วแต่ว่าให้มุมเยอะไปครับลูกนี้ทำกันสวยมากครับในไทยลีก1นะครับ บ้านก็อยู่ไม่ห่างกันมาก <laughs> เปิดเข้ามาตรงนี้ก่อนแล้วตรงนี้ไม่เจอใครแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายมาโดนจิรวัตรครับแล้วจะเข้าศีรษะเพื่อนพอดีเปิดย้อยเข้ามาตรงนี้นั่นแหละครับโขกตรงนี้เรียบร้อยไหมโอ้โหบอลชนเสาครับแล้วเป็นเสาเหลี่ยมนอกไม่ได้ครับลูกนี้ขึ้นมงของเจ้าเกียรติยศทางเกียรติยศอีกทีเบิ้ลมาที่เจ้า อดิศรให้มาตรงนี้สวยเลยครับได้ใส่ไหมคิดช้าไปครับลูกนี้แม่โอกาสจะใส่จังหวะแรกไม่ใส่ครับดึงจังหวะช้าแล้วกลายเป็นบล็อก เปิดทะแยงมาที่ จตุพล เป็น จตุพลเนื้อแก้วซ้ายด้วยครับได้ใส่ลูกนี้เต็มตัวแล้วได้ซ้ำไหมแม่ จิรวัตรให้มาสวยครับคราวนี้เป็นทางด้านของเจ้าปอนเป็นใส่เองเลยโอ้โหแม่มาที่สินสมุทร ขึ้นมาทางซ้ายธีรวุฒิสลัดได้แล้วครับหนีอำนาจมา1ด่าน2เจอโกเมนแต่ฝากต่อสราวุธวันเรียงเท้าเข้าขวาปั่นโค้งลูกนี้โอ้โห ปัดด้วยซ้ายออกไปครับแม่แล้วเจ็บเลยครับเจ้าพื้นที่โกเมน
ยอดจำหน่ายบัตรนะครับ
ปั่นมาตรงนี้กดดันได้ดีจริงๆแล้วตวัดด้วยแล้วจอปัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เป็นประตูขึ้นนำครับนาทีที่90พอดีครับ91ด้วยซ้ำไป แล้วกลายเป็นทางด้านของเจ้า พุทธิกุลได้ครับวนแล้ว ขึ้นมาทางขวายืนคนเดียวเลยครับเจ้า เปรมซ้ายแต่ต้องเข้าขวาก็ต้องยิงเลยเบาไปแหมยางกูล เล่นกับวรวิทย์เสียบอลง่ายแล้วตรงนี้ ต้อง ล็อกโซครับต้องเสียผู้เล่นอีกหนึ่งคนครับเพราะว่าออกมานอกเขตแล้วก็มาทำฟาวล์แดงครับ ครบก็ต้องใช้ ประตูไปเล่นแหละครับเราใช้ผู้เล่นไปเป็นประตูในช่วงเวลาที่เหลือครับ
ต้องเช็คต้องแจ้งไหม บันทึกได้น้องบันทึกได้เช็คแจ้งเอา
ชยางกูลครับ ต้องไปเป็นผู้รักษาประตูจำเป็น น่าจะทดเพิ่มให้สักนิดทีอ้าวแล้วครับมาจังหวะแบบนี้อ้าวแล้วครับประตูเดียวของซิตี้แล้วมีเตะบอลทิ้งผู้ตัดสินต้องตามไป เอาไปเหลืองแดง ถ้าเหลืองแดงก็คือเจ้า พุทธิกุลครับ ไหนอยู่นี่ เบิ้ลยาว ผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อนะครับในช่วงทดเจ็บเจ็บเพิ่มทดเพิ่มให้ฮะ เหลือบมองนาฬิกาแล้วแต่ยังไม่ให้โกเมนดีดสวนเลย แล้วก็ เป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนี้ครับหมดเวลาการแข่งขัน เป็นทางด้านของสุรินทร์ซิตี้ครับบุกมาชนะ สุรินทร์โขงชีมูลได้ด้วยสกอร์0-1ครับ
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนนี้
ไม่ต้องฉี่บ่อยไม่ต้องเบ่งนานไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม LINE @add89